สวัสดีค่ะ พี่น้องชาว eBay ทุกคนนะคะ วันนี้เนี่ยพี่เอรู้สึกได้รับเกียรติมากๆนะคะ จากทาง SCG ค่ะ ในการมาร่วมงานกับ SCG ในวันนี้นะคะ คุณแอน สวัสดีค่ะพี่โต้งกับพี่เอได้รับเกียรติในการมาร่วมงานกับทาง SCG วันนี้ SCG จัดงานอะไรคะ
วันนี้เป็นงาน Thank you Party Contractor แล้วก็ Developer ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะพี่เอแต่ละบริษัทนะคะให้การสนับสนุนเยอะมาก ๆ เลยค่ะ
ค่ะ
ค่ะเกือบทุกสินค้านะคะที่ SCG เราได้จัดจำหน่าย
อ๋อ ค่ะ
รวมทั้งสินค้าที่เราที่ SCG ผลิตเอง แล้วก็สินค้าที่เราเอาซอสเข้ามาด้วยค่ะ วันนี้คร่าวๆเลยนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวเราจะล่องเรือนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ล่องเรือชมแม่น้ำเจ้าพระยา แล้วเราก็จะไปที่วัดอรุณนะคะ
ค่ะ
เพื่อไปทำพิธีถวายสังฆทานเนื่องจากว่าเราจะเป็นการส่งท้ายปีเก่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ต้อนรับปีใหม่นะคะ เราจะได้เฮงเฮงรวยๆกันนะคะ
ค่ะ ว้าว
และหลังจากนั้นก็มีการเดินชมรอบพระปรางนะคะ
ค่ะ
แล้วก็เราจะที่สำคัญเลยนะคะ ก็คือจะมีไอศครีมสามมิติที่เป็นที่เลื่องลือนะคะ
ค่ะ ว้าว
ซึ่งเราก็จะได้จะได้สัมผัสกับบรรยากาศนั้นด้วย แล้วก็ในการล่องเรือครั้งนี้ค่ะ
ค่ะ
เราก็ได้รับเกียรติจากอาจารย์นัทนะคะ ซึ่งท่านก็จะเป็นวิทยากรมาบรรยายเรื่องศาสตร์นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ศาสตร์ของปีหน้าด้วยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็เรื่องวิธีการไหว้พระให้ถูกวิธี
ค่ะ
ค่ะ และหลังจากนั้นเราก็จะล่องเรือกลับมานะคะ แล้วก็จะมาต่อที่ชมเกาะรัตนโกสินทร์กับไทยด็อกฟู้ดค่ะ
ค่ะ ค่ะ ว้าว สนุกสนานแน่นอนทั้งวันนี้นะคะแล้วพี่ขอบคุณมากๆค่ะค่ะ
ใช่ค่ะพี่เอ ขอบคุณค่ะพี่เอ วันนี้เที่ยวให้สนุกนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
มือเข้าไปแบบนี้อ่าสอดมือเข้าไปแบบนี้แล้วก็กอดอกแน่นๆนะครับ กระโดดน้ำลงไปนะท่านลอยตัวได้เลยสบายๆนะครับแต่ปกติเราไม่ค่อยได้ใช้หรอกฮะนะเราเรามีใต้ใต้เบาะให้กับทุกท่านอยู่แล้วอันนี้เขาเรียกว่า life เบาะ
อยู่ อยู่อยู่ใต้เบาะทุกท่านอยู่แล้วนะคะ
นะครับ อันนี้จะอยู่ใต้เก้าอี้นะครับ ตัวแผ่นสีส้มตัวนี้ ส่วนเสื้อแจ็คเก็ตจะอยู่บริเวณชั้นสามของเรือนะครับอ่าโอเคนะครับ
ค่ะ อ่ะ ขอบคุณลูกค้าที่ ไว้วางใจนะครับสินค้า SCG นะครับแล้วก็พันธมิตรของ SCG ที่ผ่านมานะครับไม่ว่าจะเป็นสินค้ากลุ่ม SCG ทั้งหมดแล้วก็สินค้าผลิตภัณฑ์อื่นๆที่มาสนับสนุนร่วมกับเรา SCG นะครับ ก็เป็นอันรู้สึกยินดีนะครับครั้งนี้ ในการจัดงานครั้งนี้ก็อาจจะแปลกแหวกแนวกว่าที่ผ่านมาที่เราเคยจัดนะสมัยก่อนเราก็อาจจะมีรูปแบบการจัดเลี้ยงกลางคืนแล้วก็สังสรรค์กัน วันนี้ก็เลยน้องๆก็เลยเปลี่ยนแนวความคิดว่า ลองมาเป็นทัศนศึกษาเป็น one day trip น่าจะดีนะฮะก็รู้สึกได้รับการตอบรับนะฮะจากลูกค้าผู้บริหารทุกท่านนะครับ ที่ที่มาแบบอุ่นหนาฝาคั่งมากเลยครับ
สายบุญ
มาเป็นครั้งแรกนะครับ SCG ดีใจมากมากันครบทุกคนเลยนะครับไม่พลาดเลยนะฮะ
<laughs>
ถ้าเป็นงานต่อไปผมรู้ธีมแล้วว่าผมต้องจัดงานประเภทไหนนะฮะอันนี้แบบนะฮะรู้สึกโดนใจท่านท่านผู้บริหารทุกท่านนะครับ
อุ่นหนาฝาคั่ง มากันอย่างอุ่นหนาฝาคั่งสายบุญสายบุญครับพี่อู๊ดอ่าครับ
นะต้อง สายบุญนะฮะนี้เราสายบุญสายกลางคืนด้วยนะฮะพร้อมกันเลยนะฮะเดี๋ยวคงมีอะไรแบบ
ครับผม
วันนี้ยิ่งอยู่ในวัดอรุณใช่ไหมน้องภูมิ
ครับผม
ก็มีธีมแบบอ่าช่วงนี้พรหมลิขิตใช่ไหมตอนนี้กำลังดัง
กิจกรรมกิจกรรม อ่าใช่ใช่ฮะ
อ่าใครจะไปมีเช่าชุดใช่ไหมฮะ อ๋อไม่ทันนะฮะเดี๋ยววันนี้เราไปทำบุญร่วมกันนะฮะสังฆทานชุดใหญ่ไฟกระพริบกันเลยนะฮะ
แต่แต่มีถ่ายรูปร่วมกันแน่นอนครับพี่โอ๊ตอ่าฮะ
อ่าแน่นอนนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวไปถ่ายรูปก็บรรยากาศสักเหลืออีกสักประมาณไม่ถึงชั่วโมงเดี๋ยวเราจะลงเรือกันแล้วนะครับนะก็ต้องขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะที่ไว้วางใจ SCG แล้วก็พันธมิตรของ SCG นะครับที่สนับสนุนสินค้าของ SCG นะที่ผ่านมาแล้วก็ปีนี้ปีหน้า SCG เข้าก้าวสู่ปีที่หนึ่งร้อยสิบเอ็ดนะฮะเดี๋ยวเราจะก้าวไปด้วยกันนะครับกับ
อ่า
เอสซี
ครับผม
จี กับลูกค้าพันธมิตรทุกท่านนะฮะ แล้วในรูปแบบที่เราจะมุ่งหน้าสู่ระดับที่เขาเรียกว่าตอนนี้กำลังเป็นกระแสนะครับ อี เอส จี นะครับเรื่องสิ่งแวดล้อมและ Sustainable แล้วก็เรื่องของการ การพัฒนาสู่ความยั่งยืนต่างๆนะครับแล้วก็ขอบคุณมากนะครับที่ให้เกียรติวันนี้นะครับ
อ่าขอเสียงปรบมือให้พี่อู๊ดหน่อยนะครับทุกท่านครับ
มีอะไรผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้นะครับ
อ่าครับโอโอเคครับผม
ผลไม้ที่ให้วิตามินซีมากกว่ามะนาวถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ที่สำคัญก็นะคะใส่นิดเดียวค่ะ นอกจากนี้แล้วนะคะ น้ำส้มและผู้ที่กำลังดูแลพวกเราทุกคนอยู่ในขณะนี้นะคะ ถือว่าเป็นกัปตันนะคะ กัปตันโย่งนะคะ ดูแลเราในการเดินทางค่ะ และสำหรับตัว มัคคุเทศก์เองนะคะ ที่ คอย บรรยายให้ทุกท่านได้ฟังอยู่ตรงนี้นะคะ ขออนุญาตแนะนำตัวนะคะ ชื่อจริงชื่อสมรัก นอกจากจะมีน้ำส้มมะปีแล้วนะคะ ที่ช่วยเรียกน้ำย่อยนะคะ ในส่วนต่อไปก็คือ appetizer นะคะ appetizer นี้นะคะจะได้แก่ ข้าวตังหน้าตั้งค่ะ ข้าวตังหน้าตั้งนี้จะถูกการปรุงแต่งด้วยเครื่องจิ้ม ทำเป็นหน้าของข้าวตังนี้จึงเรียกว่าข้าวตังหน้าตั้งนะคะ ส่วนประกอบก็จะมีถั่วมีหมูสับ เคยมีครั้งหนึ่งลูกลูกทัวร์มาบอกว่าโอ้ยไทยบัสฟู้ดใจดีจังเลยให้หาบทั้งหาบเลยนะคะ รีบกิน รีบเก็บหาบใส่กระเป๋าเลยนะคะ ทีมงานเดือดร้อนกันเลยทีเดียว น้องๆจะเสิร์ฟอาหารเป็นแบบ fine dining นะคะ ลูกค้าจะรับเป็นลำดับค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อดื่มด่ำจาก welcome drink แล้ว appetizer แล้วนะคะ น้องๆก็จะคอยเดินเก็บนะเดินเก็บนะคะ แล้วก็ผู้ที่จะเสิร์ฟลำดับต่อไป appetizer ต่อไปนะคะ ก็คือเมี่ยงกลีบบัวนะคะ เพราะฉะนั้น appetizer ของเราจะมีถึงสองอย่างนะคะ ทั้งสองอย่างนี้จัดได้ว่าเป็นเหมือนสมุนไพรค่ะ ของบ้านเรานะคะ ก็เรามีอาหารที่เป็นเสมือนสมุนไพรที่อยู่ในผลไม้อยู่ในผักอยู่ในดอกไม้นะคะ เยอะแยะมากมายนะคะ แล้วก็ภูมิปัญญาของไทยเราเนี่ยก็นิยมนำเอาวัดไตรมิตรวิทยารามนี้จัดได้ว่าเป็นพระพุทธรูปที่มีพุทธลักษณะงดงามตามแบบศิลปะสุโขทัยแล้วก็ได้รับการบันทึกในกินเนสบุ๊กนะคะ ว่าเป็นพระพุทธรูปทองคำที่ใหญ่ที่สุดในโลก ซ้ายมือค่ะเรียนเชิญทุกท่านสักการะองค์เจ้าแม่กวนอิมนะคะ พระโพธิสัตว์เจ้าแม่กวนอิมนะคะ พระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวรนะคะ องค์ที่มีสื่อถึงความเมตตานะคะ ความเมตตานี้อยากให้ทุกท่านได้รู้จักกับพื้นที่ตรงนี้ด้วยมูลนิธิเทียนฟ้าโรงพยาบาลนะคะ เป็นมูลนิธิที่ให้และให้แล้วก็ให้กับผู้ที่ยากไร้คนที่เข้ามารักษาเข้ามาหาหมอ เข้ามาขอยาที่นี่ไม่ต้องเสียสตางค์เลย เดี๋ยวพี่ก็จะไปถ่ายรูปสมาชิกด้วยนะคะสำหรับก๋วยจั๊บเยาวราชนะคะในอ้วนเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวทุกท่านก็จะได้ผ่านที่ด้านหน้าร้านของในอ้วนด้วยนะคะ เป็นจะเป็นลักษณะของการใส่เครื่องใน แต่ว่าร้านในอ้วนจะไม่เน้นเครื่องในค่ะ เน้นหมูกรอบนะคะ แล้วก็เส้นที่มีความเหนียวนุ่มช่างทองหัวเซ็งเฮงนะคะ ตรอกนี้ก็ของกินเยอะมาก ซ้ายมือค่ะสังเกตด้านซ้ายของตัวรถนะคะ ที่มีร่มสีแดงๆนะคะ อ่านี่แหละค่ะ เจ้าเจ้าของสูตรสูตรที่ท่านกำลังทานก๋วยจั๊บกันอยู่นะคะ เอาโบกมือให้เขาหน่อย อร่อยไหมบอกเขาด้วย ชื่นใจโบกกันไปวันละสี่รอบ เมนูต่อไปค่ะ main course ของเรานะคะ ข้าวสวยพร้อมด้วยมัสมั่นไก่นะคะ ชุดนี้นะคะ ถือได้ว่าเป็นต้นตำเป็นต้นเป็นตำรับของมุสลิมแท้ๆด้วยนะคะ มัสมั่นไก่นะคะ จากร้านอาริยาบายชมขวัญนะคะ สำหรับรถไทยบัสฟู้ดทัวร์ของเรานะคะ ถูกออกแบบมานะคะให้สามารถที่จะอำนวยความสะดวกกับทุกท่านได้ในในบางส่วนนะคะ เช่น ถ้าท่านใดที่จะชาร์จโทรศัพท์มือถือนะคะ ก็จะมีช่องเสียบ ยู เอส บี นะคะ ทางด้านขวาของโต๊ะที่อยู่ด้านด้านกระจกนะคะ จะมีช่องเสียบ ยู เอส บี นะคะ เพียงแต่ว่าท่านต้องมีสายนั่นเองนะคะ เสียบชาร์จ หรือในกรณีที่บางครั้ง วัดสะเกศราชวรมหาวิหารที่เป็นพระอารามหลวงชั้นเอกชนิดราชวรมหาวิหารนะคะ เป็นหนึ่งในพระอารามที่ในหลวงทุกรัชกาลจะต้องเสด็จเป็นพระราไปบำเพ็ญพระราชกุศลทุกๆปีนะคะ วัดนี้มีความสำคัญก็คือ บรรจุพระบรมสารีริกธาตุไว้ด้านบน ซึ่งรัชกาลที่ห้าทรงโปรดให้บรรจุไว้ ด้านซ้ายค่ะลานพระพลามหาเจษฎาบดินทร์ค่ะเรียนเชิญสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลรัชกาลที่สามด้านซ้ายมือนะคะ แล้วทุกท่านมองรอบๆอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะคะ ด้านล่างจะมีโซ่คล้องถึงกันนั่นคือปืนใหญ่ เจ็ดสิบห้า กระบอก อันหมายถึงปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า นะคะ ปืนใหญ่เหล่านี้ถูกฝังปากกระบอกลงไปข้างล่างนะคะ ไม่มีการลบ ไม่มีการยิงอีกต่อไปนะคะ ฝังไว้ลง สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า เป็นวันแห่งการเปลี่ยนแปลงการปกครองจากระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์มาเป็น เดี๋ยวให้ป๋าวนให้นับกระบอกปืนใหญ่ นับให้ครบ เจ็ดสิบห้ากระบอก ถ่ายภาพได้นะคะ จะได้สี่มุมเลยค่ะ จะได้ถ่ายรูป อันนี้วนจริงแล้ว วนจริง อะไรคะ เริ่มได้ตั้งแต่หมุนอย่างนี้เลยนะ ผัดไทยไฟทะลุนะคะ โดยเชฟแอนดี้หยางได้รับรางวัลการันตีถึง ห้า ปีซ้อน ในอดีตเชฟเชฟแอนดี้หยางนั้นอยู่ที่นิวยอร์กค่ะ แล้วก็เปิดร้านอาหารอยู่ที่นิวยอร์ก เป็นคนไทยที่เปิด เปิดร้านอาหารก็คือร้านข้าวมันไก่ แล้วก็มาได้รับรางวัลจากการที่ทำผัดไทยที่มีสูตรเฉพาะของเขานะคะ ทำทีไรไฟต้องทะลุด้านขวามือถัดจากเซเว่นอีเลฟเว่นนะคะ สังเกตหน้าร้าน แล้วมาถ่ายรูป เพราะเขาชอบมาก ทีมงานเราเข้าไปในร้านแล้วค่ะ คนนั่งข้างบนนั้นต้องฟังฮิปฮอปหมอลำนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าท่านใดที่ สนใจนะคะ จะมาใช้บริการเขาก็จะมีพวกผัดไทย ผัดไทย เอ่อ หมูกรอบ อ่า มีผัดไทยหมูกรอบ มีผัดไทยไก่ย่างเขาก็มีนะคะ นำเสิร์ฟนะคะ ถนนด้านหน้านี้นะคะ ที่มีชื่อว่าถนนพระสุเมรุนะคะ เปรียบเสมือนเปรียบเสมือนทุกท่านเนี่ยได้มาชมกับอีกด้านหนึ่งของกำแพงพระนครนะคะ เมื่อเมื่อสักครู่นี้ท่านได้เห็นแล้วก็รู้สึกคือท่าเตียนค่ะ ตลาดท่าเตียนเป็นตลาดคึกคักที่สุดที่บรรดาเจ้านายในวังจะออกมาช้อปปิ้งกันตรงนี้นะคะ ท่าเตียนเป็นตลาดที่ตลาดปลาตลาดดอกไม้ตลาดผักตลาดหมูเห็ดเป็ดไก่มีทุกสิ่งอย่าง แล้วคนที่เป็นลูกค้าตลาดท่าเตียนก็จะมาจากในวังนี่แหละนะคะ ทั้งนั้นเลย ถัดมาค่ะนี่คือวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามราชวรมหาวิหารหรือว่าวัดโพนะคะ นี่คือวิหารพระพุทธไสยาสน์นะคะ ตอนนี้ปิดไปแล้วนะคะ ทุกท่านมองด้านบนค่ะนี่คือพระมหาเจดีย์นะคะ เรียกกันว่าพระมหาเจดีย์สี่รัชกาลนะคะ อันเนื่องมาจากว่ามีการสร้างขึ้นนับตั้งแต่ที่รัชกาลที่หนึ่งเสด็จสวรรคตนะคะ เรียกว่าพระมหาเจดีย์รัชกาลที่หนึ่งนะคะ แล้วก็รัชกาลที่สามทรงโปรดให้สร้างสององค์ก็คือถวายเป็นกุศลให้กับรัชกาลที่สองแล้วก็ให้กับพระองค์เองก็คือรัชกาลที่สามแล้วก็ต่อมาเป็นองค์ที่สร้างขึ้นสมัยรัชกาลที่สี่แล้วรัชกาลที่สี่ก็เลยทรงโปรด ตรัสกับตรัสกับรัชกาลที่ห้าเมื่อยังทรงพระเยาว์อะค่ะว่า ถ้าสร้างพระมหาเจดีย์ในวัดโพต่อจากนี้ไปจะเต็มวัดจะแน่นไปหมดขอให้รัชกาลที่ห้าเนี่ยเห็นว่าทั้งสี่รัชกาลเห็นหน้ามังกรให้มีเพียงแค่นี้ก็เลยสิ้นการสร้างพระมหาเจดีย์เพียงแค่ คลองนี้คือคลองคูเมืองเดิมนะคะ ที่เราให้ฟัง แล้วก็ชาวบ้านถ้าทุกท่านจะเข้าไปกราบไหว้เทพกับเสาชิงช้านี้สมัยก่อนมีการพิธีตรีด้านหน้าศาลากลางกทมนะคะ ตรงนี้นะคะเส้นทางที่เราจะกลับไปยัง River City นะคะ แต่ก็ยังคงสามารถที่จะชมสองข้างทางได้ต่อนะคะ นะคะ จิบชากันไปก่อนนะคะ ชานี้จะเป็นชาที่ทำมาจากไร่ทางจังหวัดเชียงใหม่นะคะอ่า เป็นชาที่ให้ความรู้สึกเป็นคาราเมลแล้วก็ วานิลาพร้อมๆกันนะคะ เป็นชาออร์แกนิกนะคะ ชื่อไร่อารักษาค่ะ อารักษา จุดนี้จุดนี้ที่เรากำลังจะ พ้นจากแยกไฟยานีขึ้นไปนะคะ ตรงนี้ก็จะถูกเรียกว่าย่านประตูผีนะคะ ย่านประตูนี้นะคะ ก็กลางคืนอาจจะคึกคักมาก
ทุกคนค่ะอร่อยมากๆเลยค่ะ วันนี้นะคะ การเดินทางเนี่ยทั้งหมดเนี่ยชั่วโมงครึ่งนะคะ แล้วก็พี่เอเนี่ยได้ทานอาหารหลายเมนูเลยนะคะ แล้วก็อยากจะบอกกับทุกคนว่าอร่อยมากๆ แล้วก็ภูมิใจมากๆกับเอ่ออาหารไทย ความเป็นไทย แล้วก็การเที่ยวบรรยากาศต่างๆนะคะ ตอนนี้เนี่ยรถบัสนะคะคันนี้เนี่ยเดี๋ยวเขามีรอบ Night Life นะคะ ก็คือไปทานอาหารเนี่ยรอบค่ำคืนนี้นะคะ อีกหนึ่งรอบในการปิดท้ายนะคะน้องๆนั้นถ้าใครเนี่ยสนใจสามารถ เอ่อ search ใน Google ได้เลยนะคะ สามารถไปทานได้เลย เป็นการไปทัวร์รถบัสนะคะกับรถบัส ก็จะแวะตามจุดต่างๆนะคะ ในการทานอาหารแล้วก็ในหนึ่งวันจะมีด้วยกันสี่รอบของพี่เอเนี่ยจะเป็นรอบที่สามนะคะ ซึ่งอาหารแต่ละเมนูเนี่ยรู้สึกว่าแบบอร่อยมากๆ แล้วก็อยากจะบอกทุกคนว่ามันอิ่มมากเลยค่ะ โอเค ใครอยากทานอาหารมิชลีนนะคะ ก็สามารถเอ่อมาติดต่อนะคะ ซื้อตั๋วจอง booking นะคะ เพื่อจะไปทานอาหารในรอบกรุงรัตนโกสินทร์ได้เลยนะคะ